Letter L
ใส่อะไรให้หลานเยอะแยะ
ของใคร
ไม่เข้าใจ
ข้างล่างสุดเลย
ข้างล่างเลยค่ะ
Letter L. Letter L for for
อ่ะพี่คะคนนี้ของหนู
lollipop, lemons and lemonade. Colorful.
เขียนตามนี่เขียนตามเส้นนี่
อันนี้ของพี่ธีครับ เออ
ไม่ได้มีเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็เจอให้อีก
โอ้เดี๋ยวนี้พี่ธีเขียนสวยนะเนี่ยโอเค
เสร็จแล้ว
เขียนชื่อตัวเองตรงนี้ด้วย
นี่
โอ้โห นี่นี่เป็นไงออยต้องเอาดินสอออกมาเอ้ยดินสอสีมาวางไว้ นี่
ดูเป็นการเป็นงาน
เป็นไงเป็นไง
ไม่
ไม่หาอยู่
อะไรอ่ะ น้องพีทำอะไรอ่ะ
เขามีระเบียบ
ระเบียบนะคะ
แล้วดินสอเนี่ยเอาเอาดินสออ้วนๆมาเขียนสิลูก
อย่าให้ออกนอกเส้นเลยลูก
โอ้โห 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 ลูก
เลยเหรอหนูยังไม่ได้เขียนตัว L เลยค่ะ
เขียนตัว L ก่อนไหม
ปู่ปู่อยากดูมากเลย
โอ้
นี่
ตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอเค
เก่ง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 อ่ะคุณนี้หวยออกค่ะ
ใช่
สองหนึ่ง
เออใช่พรุ่งนี้จริงด้วย
คุณวันวิภาบอกว่าเม้นมาตั้งแต่พิธีพี่พีทีตัวน้อย จนตอนนี้มีน้องแล้วพ่อพ่อยังไม่เคยอ่านเม้นเลยค่ะพ่อพ่อ
อ่านแล้วนะนี่ไง
อ่านแล้ว คุณวันวิภา พึ่งอลาม
ข้างขวาที่ลูกข้างขวาใช้มือขวาลูก
บางทีเดี๋ยวก็เดี๋ยวสีหักแล้วก็ไม่มีสีใช้อะไร
เอ๊ะทำไมมีนี่อะไรเนี่ย
ดูกันดูเอาดูกันนะคะ
ดูเอาเถอะ
อะไรไอวาลูก
คุณอารยา คุณแก้วส่งมาสองร้อยดวงขอบคุณครับผมโอ้อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วย อยากเล่น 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 อยากเล่น
โอ้โหคนดูต้องหมื่นหนึ่ง
ใช่
ทำไมเยอะจัง
เพราะว่าวันนี้เราเปิดแผ่น
หรอ จริงๆปกติเขาต้องออกไปหมดแล้วนะ ทำไมเขายังอยู่อ่ะ
เขาชอบแบบแนวรถบัมก็ไม่บอก จะได้วันหลังจะได้เล่นแบบนี้อีกผมเออตืดตืดตืดก่อนเลยตืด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 มีคนบอกว่าอยากเห็นพี่ธีร์น้องพีแต่ตอนนี้ลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะคนดูเรา คุณชุลีส่งมาสิบดวงครับ คุณชนิสลาส่งมาห้าสิบดวงครับ อืมอืม อืม อืมอืม
อัญญากินน้ำไหม กินน้ำไหม อัญญากินน้ำ ชนแก้วกับแบบนี้ถือ กิน กินน้ำ
คุณสาวิตรีส่งมาหนึ่งร้อยดวง อะไรอ่ะ
ไอสำลัก ปิดนะปิดนะ
ไปไหนครับพ่อพ่อวันที่ห้า วันที่ห้าเราจะไปเซ็นทรัลพระรามเก้าเจอกันได้หน้าโรบินสัน ไปกี่โมงนะมีใครรู้มั่ง สี่ห้าโมงครับสี่โมงแล้วกันคิดว่าเจอกันตอนสี่โมงเซ็นทรัลพระรามเก้า วันพ่อ ไฮ
เอ๊ะโรงเรียนลูกก็หยุดพอดีอะเนาะ
ใช่ บางนาไม่เงียบเหงาอีกต่อไปใช่แล้ว กี่โมงครับมีเดินแบบจากครอบครัวของเรา
แน่นอน
รู้สึกจะมีการเดินแบบจากครอบครัวของเรา
ดูซิว่าจะเดิน ต้องมาลุ้นกัน
คุณชัดสุรีส่งมาห้าสิบดวงคุณโอโอปอส่งมาเก้าสิบเก้าดวง